พยายามจะไม่ตัดต้นไม้แล้วกันนะฮะในการสร้างที่พักนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เจอกับผมนะครับ Doi Matters นะผม ก็วันนี้ก็มาเดินป่าเช่นเคยนะผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะฮะ ก็หาที่ที่จะทำที่พักก่อนนะฮะ โอเคนะผม หาต้องหาตรงนี้ก่อนนะฮะ ครับเพื่อนๆครับผมพยายามที่จะหา ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แห้งนะฮะ พยายามจะไม่ตัดต้นไม้แล้วกันนะฮะในการสร้างที่พักนะฮะเพราะว่าที่พักไม่ได้ อยู่ สี่ห้า วันนะฮะ อ่าแล้วก็สร้างสร้างแล้วก็อยู่ได้ สร้างแล้วก็อยู่แค่คืนนะฮะคืนเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะพยายามที่จะไม่ตัดต้นไม้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าต้นไม้แห้งที่มันตายนะฮะในป่าอย่างเงี้ยฮะมันมีเยอะนะฮะผม ลองหามาทำที่พักดีกว่านะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ไม่เรียบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้แห้งเนาะ หาที่มันอ่า เรียบๆนี้อ่ามัน หาต้นที่มันตรงๆนี่ยากหน่อยนะครับผมโอเคครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผม โอ้ย หักนะฮะ โอเคอันนี้มันหักเพื่อน เดี๋ยวเอาอันอันใหม่มาเลยกันนะฮะ นี่ไม่ค่อยได้นะ เอาอันใหม่ครับผม โอเค นี่ครับเมื่อกี้ตรงนี้มันหักเนาะ เอานี้ใส่แทนแล้วกันนะครับผม นี่ครับผม ครับเพื่อนๆครับผมทำโครงหลังคาตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วนะฮะเนี่ยอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวหา ใบอะไรพวกนี้มาใส่เป็นหลังคาดีกว่านะครับ อ่าผมเห็นต้นกล้วยอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะ หรือว่าใบตองสัตว์นะฮะแถวนี้น่าจะมีอยู่นะฮะเดี๋ยวไปหากันนะผม พอใกล้เสร็จแล้วครับผม ครับก็ผมก็ได้มุงหลังคาตรงนี้แล้วนะฮะ เป็นใบกล้วยนะผม นะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ที่พักผมนะก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมไม่มุงพวกนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมมีนี่มุงนะฮะ เดี๋ยวนอนเวลานอนก็เอามุงง่ายดีกว่านะครับผมจะได้ ไม่มียุงนะครับผม เพราะว่าหน้าหนาวอย่างนี้ไม่น่าจะมีลมกันแล้วนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะที่พักผมนะครับผมก็พอจะ ว่าการฝนได้นะเนี่ย อากาศหนาวๆอย่างนี้ฝนน่าจะไม่ตกเนาะ ครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผม ก็ หาฟืนมาก่อไฟนะครับผม อากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับ ค่ำๆอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผิงไฟก่อนนะฮะ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกินนะครับผม ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า เอานมมาครับกินแล้วก็น่าจะอิ่มนะครับเพราะว่า ท้องผมนะครับมัน มันย่อยนมไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเวลามันกินแล้วมันจะรู้สึกอิ่มนะอิ่มนานมากครับผม ปวดเล็บโต๊ะนะครับมันย่อยไม่ค่อยได้แต่ว่า มันก็อิ่มนะมันไม่หิวนะเวลากินแล้วก็มันก็ค่อยย่อยนะฮะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะผมค่ำๆอย่างนี้นะครับ ครับ เพื่อนๆครับตอนนี้มันดึกแล้วนะครับผม ก็ยิ่งดึกนะครับ อากาศก็ยิ่งหนาวขึ้นนะฮะ ก็ผมก็ง่วงแล้วนะครับผม ก็ต้องหลับแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับหลับฝันดีนะผม ก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับผม ราตรีสวัสดิ์นะครับฝันดีนะครับทุกคนนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะ ก็เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะเนี่ยมันการ ฝนได้อยู่นะแต่ว่ามันมีตกบ้างนะมีหยดลงมาบ้างนะฮะ นะครับแต่ว่าก็ยัง อ่ากันฝนได้อยู่เนาะ ไม่ถือกับว่าเปียกเลยนะครับเห็นข้างๆนี้เปียกอยู่นิดหน่อยนะฮะเนี่ย โอเคนะครับผมก็ตอนเช้าเนี่ยอากาศก็เย็นสบายดีนะครับผม น้ำหยดใส่นะฮะน้ำฝนนะหยดใส่นะฮะ ก็มันตกเมื่อคืนนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้นะครับ ตื่นมาตอนเช้าก็ มันตกประมาณสักช่วงตีหนึ่งนะฮะแต่ว่า อ่าตกไม่เยอะนะฮะถ้าตกเยอะนี่ก็ หลังคานี่ก็คงเอาไม่อยู่นะ โอเคนะผม ก็ตอนนี้ก็สายๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องกลับเลยนะครับ ต้องเก็บอะไรพวกนี้ก่อนเนาะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะฮะที่ดูช่อง Doi Matters ด้วยนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ ช่วยรบกวนนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะผม ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ กับ Doi Matters นะครับผม พบกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม